ระวังออฟ
Teleport's ready.
อื้อหือ
ยิงไม่ตายอีกกู เอ้าโดนเฉย
ไอ้เหี้ยดัก
กูกำลังจะ
ไอ้เหี้ยเข้าเล็บขบไปดอก
Reloading. Cutting their vision.
เข้ามาพอจะหมดโอ้ยเหี้ยแม่งเปิดโปรวะเนี่ย
เฮ้ย
Spotted B. Last player standing.
เหี้ยอะไรนั่นอะฮัลโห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 ลเกม
<laughs>
เอาอะไร เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไรเนี่ยเชี่ยเกมอะไรเนี่ยเกมอะไร
One enemy
เกมอะไรเกมอะไร เกมอะไรเหี้ยเกมอะไร
เหี้ยเหี้ย
Oh, thank you, thank you.
อะไรอะ
You are
คืออะไร